เป็นของหวาน แล้วก็กินแทนข้าวได้นำ แป้งสารอาหารหลาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาพ้อกับเก้งน้อยครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับ มาเฮ็ดเมนูของหวานแบบบ้านๆ แบบสมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดกินนะครับ สมัยปู่ย่าตายายนะครับ เก้งน้อยเกิดมากับเพิ่นก็พากินแนวนี้ครับ ของหวานสมัยแต่กี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแกวครับ แกวกอย กอยแกว <laughs> กับมันครับ มันแกวหรือมันเผา เก้งน้อยแบบเอิ้นมันแกวนะครับ ทางเก้งน้อยเอิ้น สีม่วงเลยนะครับ นี่เดี๋ยวชิมให้เบิ่งเลย มีประโยชน์นะครับ มันแกวหรือเป็นเผือก เอามาหั่นเป็นแผ่นน้อยๆ แล้วก็มาต้มนะครับ มันอยู่ในใต้ดินเลย คล้ายๆ มันนะครับพ่อแม่พี่น้อง แป้งสารอาหารหลายคือหยังนี่ครับนี่ ฮะ <laughs> ข้าจะกินเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพามาเฮ็ดของเมนูของหวานแบบบ้านๆ แม่เก้งน้อยพากินเลยครับเนี่ย แซ่บแซ่บครับ เนี่ย ใส่ลงไปแล้วแม่นบ่ น้ำตาลครับ ง่ายๆ เลย ตวงอยู่บ่ บ่ตวงหรอก สูตรกะเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ใส่น้ำตาลอีกจักหน้อยครับ เพราะว่าเรามีมันแกว เดี๋ยวมันจะจืดเกิน โอ้ อันนี้บ่แม่นเด้อ <laughs> อันนี้บ่แม่นลูกหลง อันนี้ลูกหลงครับ อีกจักหน้อย อีกจักหน้อย บ่ถือว่าหวานไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตเรามันขาดหวานบ่ได้อยู่แล้ว อ่ะ นี่นะครับผม มันแกวครับ ต้มเปื่อยๆ จักหน่อยใส่ลงไป นี่ หรือบ่ใส่ก็ได้นะครับ คลุกเคล้าเอาแค่กอยแค่แกวเฮานี่ครับ อร่อยแล้ว นี่ครับ สับบดอย่างนี้เลยครับ ผสมใส่กัน บ่พอเฮาก็ใส่ลงไปอีก นี่ เป็นไงครับ สีสัน อุ้ย เฮ็ดกินผู้เดียว ตามจริงใส่ฟักทองก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยบ่ได้ซื้อฟักทองมา ก็เอาตามที่แม่ส่งมาให้ เก้งน้อยก็จัดใส่ตามที่มีเลยนะครับ หน้าตา นี่ครับ มีขุยมะพร้าวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ใส่ทีหลังเอาอันนี้เนาะ นี่ จังซี่แหละ ให้มันเข้ากันกับน้ำตาลที่เราใส่เข้าไปนะครับ เป็นได้ สีสันเริ่มเป็นตาแซ่บแล้ว ตามจริงเฮาใส่มือก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็บ่มีถุงมือนะครับผม ก็ใส่บ่วงใส่ช้อนเฮาใส่จองหม้อเฮาก็ยอดแล้ว เข้ากันได้คือกัน นี่ นวดไปจั่งซี้ครับ นี่ให้มันแก้วแตกเป็นเนื้อเดียวกันนี่เข้ากับแก้วเฮา เมนูของหวานได้นี่ โบราณโบราณเพิ่นก็พากินแนวนี้แหละ เก้งน้อยก็ได้ กินแทนข้าวก็ได้เด้พ่อแม่พี่น้อง แซ่บอิ่มคือกัน เอ้ย สีสันเนี่ย เบิ่งนะ เบิ่งหน้าตาเชฟนี่ <laughs> ปวดแขนเยอะเห็นปะ <laughs> ปวดแขนอยู่ ปวดแขนอยู่ โอ้ พี่น้อง เอา ใกล้สิเข้ากันแล้วครับ เก้งน้อยก็ โอ้ ว่าแม่นออกกำลังกายมาเลย เฮ็ดของหวานนี่ก็ได้เหื่อได้แฮงอยู่เด้ <laughs> พี่น้อง นี่แหละ คนให้มันเข้ากันครับ กับมันที่เฮานึ่ง เมนูโบราณโบราณ ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด แซ่บบ่ มีสูตรเฮ็ดแบบใดแน่ มันก็บ่ตายตัวนะครับ มันก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเฮาสิเอาไปเฮ็ดแบบใดแน่ มันก็เฮ็ดออกมาได้หลายรูปแบบนะครับ เมนูของหวานมันก็บ่ตายตัวกันเสมอไปนะครับผม เก้งน้อยกินแบบนี้มาแต่น้อยก็เอามานำเสนอพี่นำเสนอน้องให้เบิ่งนำกัน บางคนเขาก็บ่เคยเห็นนะครับ ผู้บางคนเคยกิน เคยเห็นเคยกินก็บ่เป็นหยังนะครับผม ก็แชร์ความรู้กันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง นะ เก้งน้อยก็คิดว่ามันได้แล้วแหละ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งก่อน เป็นจั่งใดเนี่ย ได้แล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ตักใส่จานจักหน่อย โชว์หน้าตาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เก้งน้อยเฮ็ดกินแนวนี้แหละเด้อ โรยด้วยขุยมะพร้าวนิดนึงนะครับผม แต่งสีสัน นี่นะครับ เป็นไงครับ หน้าตา หอมเด้ หอมขุยมะพร้าวเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินให้เบิ่ง อุ้ย อื้อหือ อร่อยอ่ะ ประหยัดงบ จั่งพ่อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดกินครับ มันซ่อยให้เฮาอิ่มไวนำ พ่อแม่พี่น้อง อร่อยนะ เดี๋ยวอีกสักคำหนึ่ง เดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปแล้ว อร่อยมากนะ เก้งน้อยกันเนี่ยครับ เอาเมนูของหวานครับ สมัยตะกี้ที่เก้งน้อยเคยกิน มาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งนำกัน ก็ขออนุญาตเคี้ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวสิเว้านำลาพี่ลาน้องไปนำเนาะ ครับ นี่ครับ เมนูสมัยตะกี้ เก้งน้อยเคยกิน เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ได้คิดอยากนำเก้งน้อยนะ เก้งน้อยก็เนี่ยครับ เอามานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเด้อครับผม แม่ส่งมา คลิปหน้าก็สิได้เมนูใดก็รอติดตามเก้งน้อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ มื้อนี้เตรียมตัวไปทำบุญกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ